น้องเห็นเทปแม่ปะเนี่ย
ตรงไปทางหน้า <coughs> เพื่อนๆนะครับที่จะใส่กระทะ แม็ก บรรทุกนะครับผม ไม่ใช่กระทะปั๊มนะครับเป็นกระทะแม็กบรรทุก ของ Isuzu รุ่นใหม่นะครับตัว 2020 ตัวนี้นะครับเครื่อง 3,000 เพื่อนๆ <coughs> นี่นะครับลักษณะคือ ข้างหน้าจะเป็นแม็ก ขอบ 18 นะครับ ของ Lenso นะครับ <coughs> Lenso แท้ <coughs> ดูนะครับ ขอบ 14 ไม่สามารถใส่ได้นะครับรถรุ่นนี้ เพื่อนๆอย่าซื้อมาผิดนะครับผม ซื้อมาผิดมันก็จะทำใจยากนิดหน่อยนะครับคือมันคืนไม่ได้นะครับผม แม็ก Lenso แท้จะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะคือ ดูด้านหน้านะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับด้านหน้า เขาก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ นี่ถ้าเป็น Lenso แท้ นะครับ ให้ดู อย่าดูแต่ด้านหน้านะครับให้ดูด้านหลังด้วยนะครับ ระวังนิดนึงนะครับเผื่อมันจะลาย ดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ดูตรงไหนที่มีคำว่า Lenso นะครับ ช้าช้าช้า มันชัดหรือเปล่าเนี่ย โอเคนี่นะครับผม ให้ดูนะครับนี่คือ Lenso ครับภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตรงนี้แหละครับจะมีคำว่า Lenso นะครับ XL2 ตัวนี้ขอบ 14 นะครับผม ดูนะครับผม ขอบ 14 ที่บอกว่าใส่ไม่ได้ เป็นที่อะไรนะครับดูนะครับอันนี้คือขอบ 15 ครับอยู่ข้างบนนี้คือขอบ 15 เพราะผมซื้อมาผิดนะครับผม เพื่อนๆดูนะครับมันติดอะไรขอบ 15 นี่คือใส่แล้ว สนิทชิดไม่ต้องใส่ ตัวนี้เลยนะครับ คือมันแน่นเลย มาแบบนี้สเปคแบบนี้คือสเปคนี่ 1.85 ตันนะครับผม นี่คือมาตรฐานของเขา ครับผมดูนะครับ ขอโทษด้วยนะครับคือ ทำเองถ่ายเอง ทำคนเดียวถ่ายคนเดียว ครับผม มีรอยแล้วนี่ ดูนะครับขอบ 14 มันเข้าไม่ได้นะครับ ติดอะไร เพื่อนๆดูนะครับ สอง
เออให้มันผู้ซอยน่ะ
นี่นะครับปึ๊บ ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ขยับเลย รู้ไหมว่าติดอะไรครับ เพราะแม็กรุ่นนี้มันจะหนานะครับ ตรงไหนจะหนา ตรงนี้นะครับ มันจะหนาหนามาก เนี่ยตรงนี้มันจะหนามากๆไว้เนี่ยเห็นไหมเป็นรอย คือมันโดนตรงนี้นะครับ ที่ติดนี่มันติดตรงนี้ นี่นะครับ ส่วนที่มันติด ไม่ได้ติดตรงนี้นะครับ ติดตรงนี้ เพื่อนๆนะครับ ระวังด้วยนะครับ เวลาซื้อ แม็กแบบนี้ขอบ 14 ใส่ไม่ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ต้องใส่ขอบ 15 เท่านั้น โอเคครับผม แต่ถ้าเป็น 14 จะใส่รุ่นนั้นนะครับ ตัว All New ได้ครับ แต่เป็นตัว 2020 ตัวนี้ ใส่ไม่ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคก็มี